สวัสดีค่ะ เจอกันกับพึ่งและจัสมินแล้วนะคะใน pjas J Channel ค่ะ ก็วันนี้น้องจัสมินมาในเวอร์ชั่นกระต่ายนะคะ กระต่ายน้อยค่ะ อ๋อ ขอบอกไว้ก่อนเลยค่ะ ว่าโซฟาเนี่ยมันจะเป็นสไลด์ไปข้างหลังนะคะ ไม่ได้นั่งแล้วทำให้น้องหลังค่อมนะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาดราม่าในคลิปค่ะ เพราะว่าวันนั้นเพิ่งถ่ายรูปแล้วเอาไปลงในเฟซเนาะ แล้วทุกคนก็บอกว่าอย่าให้น้องนั่ง อย่าให้น้องนั่ง เดี๋ยวหลังงอ เดี๋ยวน้องเป็นคนหลังงอ แต่จริงๆคุณหมอบอกว่านั่งได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็บอกไว้ก่อนนะคะ จะได้ไม่มีคนมาดราม่าในคลิปค่ะ ก็วันนี้มาในเวอร์ชั่นกระต่ายนะคะ น้องกระต่าย น้องกระต่ายหิว เมื่อกี้ยังไม่ถึงเกือบสามชั่วโมงแล้ว เหลือยี่สิบนาที ไปปลุกมากินก่อน น้องก็ยังไม่ตื่นนะคะ แต่น้องก็หิวแล้วนะคะ ดูสิคะ น้องนี่คิ้วหนาจังเลย เอ๊ะ ทำไมในกล้องเหมือนตาเป็นสีเหลือง แต่ข้างนอกกล้องตาไม่ออกเป็นสีอะไรนะคะ สงสัยนอนเยอะหรือเปล่า เอ๊ะ ทำไมในกล้องตาออกเป็นสีเหลืองๆอ่ะ งง เอ๊ะ ข้างนอกไม่อย่างนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวดู เดี๋ยวเอาน้องตื่นก่อน เดี๋ยวให้หมดก่อน แล้วมาถ่ายดูว่าตายังจะเป็นอย่างนี้อยู่หรือเปล่า เอ๊ะ งงเลย มองในกล้องตาเป็นแบบนี้ ดูสิคะ หนูเป็นกระต่ายนะคะวันนี้ กระต่าย กระต่ายขี้เซา หนูเป็นกระต่าย หนูยังไม่ตื่น น้องกระต่ายขี้เซา โอ้ยกินใกล้จะหมดแล้ว กินใกล้จะหมดแล้วนะคะ หนูกระต่าย ดูเล็บสิ น่ารักอะ เล็บเด็กอะน่ารัก อาทิตย์หนึ่งนี่ตัดสองรอบเลยนะคะ เล็บยาวไวมากค่ะ เดี๋ยวให้ดูขา ขาก็น่ารัก ขาเป็นป้องๆเลยอะ เดี๋ยวปลุกกระต่ายก่อน กระต่ายขา นี่ค่ะ กระต่าย โอ้ย แก้มหน้าฟัดเลยลูก เวลากินนมเมื่อไหร่นะคะ ขนาดไม่ร้อนนะคะ ปากก็จะแดงอย่างนี้ค่ะ อืม น้องกระต่ายน่ารักจริงๆเลย กระต่าย กระต่าย กระต่ายจ๋า เดี๋ยวปลุกกระต่ายก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาน้องกระต่ายเลอก่อน กระต่ายขา อิ่มหรือยังคะลูก กระต่ายขา ดูสิคะ เด็กหญิงกระต่ายก็ยังไม่ตื่นนะคะ สงสัยหลับฝันหวานอยู่มั้งคะเนี่ย น้องขา ลูกขา จัสมินขา ตื่นมาทักทายแฟนๆหน่อยสิคะ ทำหน้าอะไรนะคะลูก ลูกขา ตื่นมาทักทายแฟนๆหน่อยได้ไหมคะ คุณลูกขา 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 เดี๋ยวต้องเปลี่ยนท่าก่อน ดูสิคะ กระต่ายขี้เซายังไม่ยอมตื่นเลยค่ะ เอ๊ะ ทำไมในกล้องน้องเป็นตาตรงนั้นเป็นสีเหลืองๆ งงมากเลย หนูขา ตื่นแล้วยังคะ หนูกระต่ายของมามะ กระต่ายค่ะมาม่าค่ะ จักรจีไหมคะ จักรจีไหมคะ เฮ้ยได้คิ้วหมาม่ามาหมาม่าเป็นคนคิ้วเยอะ จักรจีไหมคะโอ้ยขี้ตาเดี๋ยวต้องเอามาเอาผ้ามาเช็ดขี้ตาน้องละ ติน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  ตื่นไหมคะพี่จัสมินคะอยากเล่นด้วยนะคะ ตื่นไหมคะ ดี ดี พี่จัสมิน พี่จัสมินคะ อยากเล่นด้วยค่ะยิ้มหน่อยสิคะยิ้มยิ้ม พี่จัสมินยิ้มหน่อยสิคะ อืม ลูกขา ลูกขาตื่นหน่อยไหมคะ แก้มนี่โอ้โห แก้มเยอะเหมือนใครเนี่ย ดูแก้มสินิ่มนิ่มนิ่ม ทำหน้า นิ่ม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  แก้มหนูนิ่มมากเลยลูก กี่กิโลเนี่ยแก้มหนูทั้งทั้งตัวนี้ หนักที่สุดคือแก้มใช่ไหมคะ แก้มมาอย่างเยอะเลย โอ้ยนิ่มนิ่มนิ่มมาก นิ่มจริงๆ ตินตินติน ทำไมนิ่มอย่างนี้คะแก้มลูก แก้มลูกนิ่มจริงๆพี่จัสมินคะ กี่คลิปกี่คลิปก็หลับนะคะ เดี๋ยวหาอะไรมาเช็ดตาลูกก่อนนะคะผ้าไปไหนละ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะทุกๆคนดูหน้าสิ หน้าหนูอ้วนไหมคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ